ที เอ็ม เอาละค่ะ คราวนี้ปวดศีรษะละ เอ๊ะ หนึ่งจุดสาม เอ ที เอ็ม ไม่ใช่โมล่า เราเคยคิดแต่ค่า K เป็นโมล่าเนี่ยแทนลงไปแทนลงไป ขวาตั้งซ้ายหาร คราวนี้จะคิดยังไง ไม่ต้องตกใจเลยค่ะ ก็แสดงว่าการที่ท่านบอกเป็นแก๊ส แสดงว่าตอนนี้ K เป็น K อะไรแล้วคะนักเรียนดูข้อสามสิ ค่าคงที่สมดุลตัวเนี้ย นักเรียนเดาว่าน่าจะเป็น เค ซี หรือ เค พี น่าจะเป็น เค พี ค่ะ K ความดัน เห็นไหมคะ ไม่ใช่ เค ซี แล้ว เพราะไม่ได้บอกโมล่ามา เราค่อยๆทำกันค่ะโจทย์ เริ่มก่อนเลยค่ะ เขียนสมการก่อน นักเรียนคะ สมการที่เขียน โดยที่โจทย์ไม่กำหนด เราจะต้องเขียนเป็นจำนวนอะไรเสมอคะ น่ารักมาก จำนวนเต็มและเป็นอัตราส่วนอย่าง น่าเก่งแล้วค่ะ รับรองว่าคราวนี้สอบเราต้องทำเต็มแน่นอนเลย พร้อมนะคะ เริ่มต้น นักเรียนชักสงสัยแล้ว เอ๊ะ อาจารย์ ผมว่าแปลกๆนะ ทำไมอาจารย์เขียน เอ ที เอ็ม เหมือนกับความเข้มข้นเลย เหมือนกับความเข้มข้นเลยอาจารย์ เพียงแต่โจทย์บอกเป็น เอ ที เอ็ม เห็นไหมคะ คุณครูก็แทนลงไปอะค่ะ ตามโจทย์นะ ง่ายไหม ศูนย์จุดห้า เอ ที เอ็ม เห็นไหมคะ ออกซิเจน หนึ่ง เอ ที เอ็ม โจทย์มายังไงเติมอย่างนั้น ทุกตัวเป็นแก๊สหมด ดังนั้นความดันใช้ได้ ขึ้นบรรทัดใหม่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปทำเหมือนเรื่องความเข้มข้นเมื่อกี้ละค่ะ เหมือน เค ซี เลยค่ะ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ใช้ไปกี่ส่วนคะ สองส่วนก็เป็นลบ สอง เอ็กซ์ นะคะ ออกซิเจนใช้ไปส่วนเดียว เห็นไหมคะ ซัลเฟอร์ไตออกไซด์ เอส โอ สาม เกิดสองส่วน ก็บวก สอง เอ็กซ์ เอาสองบรรทัดมาบวกกันค่ะ แล้วเรียนใส่หน่วยข้างหลังนะ เป็น เอ ที เอ็ม เป็น เอ ที เอ็ม นักเรียนเอาบรรทัดเนี่ยค่ะ ที่สมดุลเนี่ยบวกกันแล้วเท่ากับ หนึ่งจุดสาม ค่ะ เอาบรรทัดนี้นะคะ บวกกันเลย เท่ากับ หนึ่งจุดสาม คุณครูถึงถามพวกเราเมื่อกี้ไงคะว่า หนึ่งจุดสาม เอ ที เอ็ม ที่อาจารย์ท่านกำหนดให้นั้นเนี่ย เป็นภาวะสมดุลหรือไม่ใช่ เห็นไหม ใช่ภาวะสมดุลค่ะ นักเรียนก็แทนลงไป แก้สมการหาตัวแปรได้ เป็น ศูนย์จุดสอง คราวนี้ใจเย็นๆแล้วนะคะ ถ้าตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสอง หนูลองบอกคุณครูซิตัวนี้เป็น ศูนย์จุดเท่าไหร่คะ ยอดเยี่ยม ศูนย์จุดห้า สลายตัวไป ศูนย์จุดสี่ เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะ ศูนย์จุดห้า สลายตัวไปลบเห็นไหมคะ เป็น ศูนย์จุดสี่ กี่เปอร์เซ็นต์คะ แปดสิบ เอ๊ะข้อหนึ่งถูกไหมอ่ะดูโจทย์สิข้อหนึ่งถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกนะคะสลายตัวแปดสิบอ้าวมาดู โอ สอง กัน อันนี้ศูนย์จุดอะไรคะ ศูนย์จุดสอง หนึ่ง สลายตัวไป ศูนย์จุดสอง กี่เปอร์เซ็นต์คะ อ้าวนั่นถูกไหมข้อสอง ถูกไหมคะ ข้อสองก็ถูกข้อสามเอาละค่ะแทนค่า K นักเรียนค่ะเมื่อกี้คุณครูสอนว่าการแทนค่า เค พี คิดเหมือนอะไรคะ คิดเหมือน เค ซี ขวาตั้ง ซ้ายหารยกกำลังสัมประสิทธิ์แต่มีข้อแม้แทนที่เราจะแทนในรูปของโมลาร์เราแทนในรูปของความดัน เอ ที เอ็ม แทนนะคะ เอาในรูปของความดันแทนค่ะ แล้วเดี๋ยวลองแทนดูสิคะได้ยี่สิบไหม เท่าไหมคะ อืมยี่สิบเป๊ะเลยใช่ไหม ข้อสามก็แสดงว่าข้อสามต้องถูกหรือผิด โอ้ข้อสามก็ถูกอีกมีเด็กนักเรียนยกมือขึ้นอาจารย์ครับแล้วข้อสี่เนี่ยผิดตรงไหนครับเอาล่ะ นักเรียนเขียนลงไปในโจทย์เลยค่ะนักเรียนดูนี่นะ ร้อยละของผลได้หนูขีดเลยนะหนูโน้ตลงไปก่อนร้อยละของผลได้เนี่ยเราจำได้ไหมคะสูตรการคำนวณนี้แทนยังไงคะ โอเค เยี่ยมเลยค่ะเอาทุกคนเติมเลยนะคะเติมลงไปร้อยละของผลได้ เท่ากับ ผลได้จริง คูณ ร้อยหาร ผลได้ทางทฤษฎี ทวนก่อนนะคะทวนก่อน ร้อยละของผลได้ เท่ากับผลได้จริง คูณร้อย หารได้ผลได้ทางทฤษฎีนักเรียนคะคุณครูขอถามประโยคหนูหน่อยนะ อ่ะหนูลองดูประโยคที่เราทำคำนวณเมื่อกี้ค่ะ หนูลองบอกครูสิอันนี้คือ เอส โอ สาม ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ แล้วเอาตรงไหนแทนนะคะผลได้จริงโจทย์บอกมาหรือเปล่าคะ บอกมาหรือเปล่าคะ ไม่บอกใช่ไหมแต่บอกสิ่งที่เราคำนวณได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วข้อสี่คำนวณได้หรือเปล่า โจทย์บอกผลได้จริงมาไหมคะ โจทย์ไม่ได้บอกนะคะแต่บอกผลได้ทางอะไรมาให้คะ ทฤษฎีเพราะฉะนั้นข้อสี่นี้หาไม่ได้ค่ะอ้าวคราวนี้เราดูต่ออ้าวหมดคำนวณไปหนึ่งตอนละมาดูเรื่องนี้ค่ะ ปัจจัย ปัจจัยที่มีผลต่อภาวะสมดุล ปัจจัยที่มีผลต่อภาวะสมดุลนั้นมีด้วยกันสามเรื่องคือหนึ่งการเปลี่ยนความเข้มข้นสองการเปลี่ยนความดัน แต่การเปลี่ยนความดันนั้นจะต้องมีผลเฉพาะสถานะอะไรเท่านั้นคะ เยี่ยมมากเลยค่ะข้อสามคือการเปลี่ยนอุณหภูมิมีแค่สามเรื่องเท่านั้นนะคะ ที่รบกวนสมดุลของเรา มีเด็กนักเรียนถามคุณครูว่า ในระบบที่เป็นแก๊สเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดผมเติมแก๊สเฉื่อยลงสู่ระบบ อาจารย์ว่ารบกวนสมดุลไหม เด็กเขาถามนักเรียนช่วยตอบแทนคุณครูสิถ้าเติมแก๊สเฉื่อยลงไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณครูถามใหม่แก๊สเฉื่อยที่เราเติมลงไปนะเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือเปล่าคะ ไม่เกิดใช่ไหมไม่เกิดกับแก๊สในระบบของเราใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าในระบบที่เป็นแก๊สเนี่ยนะคะคุณครูเนี่ยเติมแก๊สเฉื่อยลงไปนักเรียนคิดว่าคุณครูรบกวนสมดุลไหม ไม่รบกวนนะ ไม่รบกวนนะคะนักเรียนแต่เด็กนักเรียนเป็นคนเด็กเก่งนะคะเขาก็ถามคุณครูต่อว่าอาจารย์ แก๊สเนี่ยนะอาจารย์ใส่ลงไปในระบบเนี่ยความดันของแก๊สในระบบเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เอ๊ะจริงไหมคุณครูกลับมาคิดสิจริงไหม คุณครูถามเด็กเข้าใหม่นักเรียนความดันที่นักเรียนถามเนี่ยหมายถึงความดันรวมหรือความดันย่อยของแก๊สคะที่เปลี่ยนตอบความดันอะไรเปลี่ยน ความดันรวมเปลี่ยนค่ะความดันรวมเปลี่ยนครูไม่เถียงนักเรียนถ้านักเรียนอัดแก๊สเพิ่มความดันรวมเพิ่มจริงค่ะแต่นักเรียนสังเกตไหมคะเวลานักเรียนแทนค่า K อะ K ความดันนะคะนักเรียนเอาความดันรวมแทนหรือเอาความดันย่อยแทนคะ ความดันย่อยแทนนั่นความดันย่อยเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนดังนั้นการเติมแก๊สเฉื่อยลงสู่ระบบจึงไม่เป็นการรบกวนสมดุลนะคะ ไม่รบกวน ถามใหม่ค่ะเติมตัวเร่งบ้าง เติมตัวเร่งเนี่ยปฏิกิริยาเกิดเร็วหรือเกิดช้า เพราะอะไรลดเอ่ย อะไรลดคะต้องบอกคุณครูสินักเรียนตอบได้อย่างนี้เลยค่ะวันนี้ ปฏิกิริยานี้เกิดเร็วเพราะอะไรของ ปฏิกิริยานี้ลดลงคะ E อะไรคะ E อะไรลดลงรู้ไหมเอ่ย ที่ว่าทำไมเติมแค่เติมตัวเร่งปฏิกิริยาแล้วเนี่ยปฏิกิริยาถึงเกิด เกิดเร็วเพราะอะไรลดลงคะ E อะไรคะ อี เอ พลังงานต่อกำมันลดลงบางคนก็อ่านว่าพลังงานกระตุ้นมันลดลงปฏิกิริยาเกิดเร็วแต่รบกวนสมดุลไหมคะ ไม่ ปริมาณสารทุกตัวในระบบไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าคุณครูเติมตัวขัดขวางปฏิกิริยาบางคนก็ใช้ศัพท์ว่าตัวหน่วงปฏิกิริยารบกวนสมดุลไหมคะ ไม่ ถึงแม้ว่า อี เอ จะเปลี่ยนนะคะทำให้ปฏิกิริยานี้เกิดช้าลงเพราะเราใส่ตัวหน่วงปฏิกิริยาลงไปแต่ไม่รบกวนสมดุลนะคะนักเรียนสรุปรบกวนสมดุลมีแค่กี่ประการคะ มีกี่ประการคะเรียนดูซิ โอ้สามอย่างเองหนึ่งความ เข้มข้นสองเปลี่ยน ความดันสามเปลี่ยน โอ้ชื่นใจเลยค่ะสามอย่างเท่านั้นเองวันนี้คุณครูทดลองอ่ามีรูปอันนี้มาให้ดูนะคะ มีอันนี้มาให้ดูนิดนึงค่ะนักเรียน คุณครูถามบอกว่านักเรียนดูข้อสามนะคะการเปลี่ยนอุณหภูมิการเปลี่ยนอุณหภูมินั้นเนี่ยนะคะนักเรียนต้องรู้ว่าเป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายความร้อนนักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะในเอกสาร A บวก B A บวก B บวกความร้อนเกิดเป็น C บวก D แสดงว่าความร้อนเนี่ยอยู่ทางขวามือหรือทางซ้ายมือของปฏิกิริยาคะ ซ้ายมือนะถ้าความร้อนความร้อน นะคะความร้อนนะคะเขียนทางซ้ายมือของปฏิกิริยาจะต้องเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนแต่บางคนเนี่ยเขาไม่เขียนเขาไม่เขียนคำว่าความร้อนเนี่ยค่ะหรือตัวเลขใส่ฝั่งทางด้านซ้ายมือเขาใช้คำนี้ค่ะนักเรียน เดลต้า H ค่ะ นักเรียนคงเคยเห็นใช่ไหมคะ เดลต้า H เนี่ยถ้าเป็นดูดความร้อนเนี่ยค่ะต้องเป็นเครื่องหมายบวกหรือลบคะ ดูดความร้อนนี่บวกหรือลบคะ โอ้ยอดค่ะอย่างเช่นอันนี้เป็นต้น ถ้าคุณครูใส่ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องหมายบวกก็แสดงว่าข้อนี้ต้องเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน เครื่องหมายของเดลต้า H นะคะเป็นการบอกได้ว่าเป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายความร้อนได้ นักเรียนคะคุณครูขอให้นักเรียนดูแค่อย่างเดียวดูดความร้อนอย่างเดียวนะคะอย่าท่องทั้งดูดทั้งคายเดี๋ยวเดือดร้อนค่ะเดี๋ยวจำสลับกันจำดูดความร้อนอย่างเดียวพอสรุปถ้าดูดความร้อนตัวเลขของความร้อนหรือตัวเลขพลังงานเขียนฝั่งไหนคะ ซ้าย ถ้าเราไม่เขียนเราเขียนเดลต้า H ได้ไหม ถ้าเป็นเครื่องหมาย ยอดเยี่ยม และเรียนดูการทดลองอันนี้ ทดลองอันนี้ค่ะ นักเรียนคะเดี๋ยวคุณครูจะขอให้ดูนิดนึงนะคะเราคงจะทำการทดลองที่โรงเรียนนะคะการทดลองที่อาจารย์ทำที่ทดลองที่โรงเรียนของเรานะคะปรากฏว่าท่านทำในน้ำร้อนกับในน้ำเย็นจำได้ไหมคะถ้าในน้ำร้อนอ้อลืมไปค่ะเราต้องเล่ากันก่อนว่าแก๊สอะไรดีไหมนี่นะคะนักเรียนแก๊ส ที่เราทำการทดลองคือตัวนี้ค่ะสมการ ไนโตรเจน ไดออกไซด์ กับได ไนโตรเจนนะคะเตตาออกไซด์ มีสมดุลเกิดขึ้นแต่แตกต่างกันตรงว่า เอ็น โอ สอง เนี่ยนักเรียน เอ็น โอ สอง นี้เนี่ย มีสี น้ำตาลแดง นะคะตัวนี้สีน้ำตาลแดง สำหรับ เอ็น สอง โอ สี่ นะคะเป็นแก๊สไม่มีสีอ้าวคุณครูต้องดูก่อนจริงไหม ชัดนะคะคุณครูเขียนอ้าวคุณครูต้องดูก่อนปยาดูดหรือคายนะ ดูดหรือคายคะ โอเคเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการรบกวนสมดุลเนี่ยโดยการเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยค่ะหัวใจก็คือเราต้องรู้เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายเอาใส่ลงไปก่อน เป็นปฏิกิริยาคายความร้อน พร้อมนะคะเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน พร้อมนะคราวนี้เริ่มเลยค่ะน้ำร้อน น้ำร้อนเลอชาเตรบอกว่ายังไงคะ เลอชาเตรบอกว่าถ้าเรารบกวนสมดุล โดยวิธีไหนก็ตามเพิ่มต้องหาทางลดลดต้องหาทางเพิ่มเรียนวงกลมนะคะความร้อนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณครูใส่น้ำร้อนเข้าไปใส่น้ำร้อนเข้าไป นักเรียนคะความร้อนนี่ต้องลดลงหรือเพิ่มขึ้นคะ เห็นไหมพอใส่ลงไปใช่ไหมถ้าเพิ่มระบบต้องหาทาง โอ้โหนั้นข้อนี้ต้องไปข้างหน้าหรือย้อนกลับ โอเคย้อนกลับนั้นถ้าย้อนกลับจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น เอ็น สอง โอ สี่ ก็ลดลง เอ็น โอ สอง เป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมนักเรียนจุ่มลงไปในน้ำร้อนเนี่ยค่ะนักเรียนจะเห็นแก๊สสีอะไรคะ น้ำตาลแดงไงคะเข้มขึ้นไงคะเพราะมันเป็นสีของ เอ็น โอ สอง ชัดไหมคะ คราวนี้น้ำเย็นบ้างอ่ะเอาใหม่ค่ะน้ำเย็นบ้าง น้ำเย็นบ้างนะคะ พอวิเคราะห์เป็นเราก็ไม่ต้องจำ